สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยแปลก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 ละแปลกแปลกละ
อ่าวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox โหมด Tank Battle กัน มามาอยู่กับ
เอ้ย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 
ซูเปอร์โบ๊ท
ใช่ฮะ
วันนี้ไปไหน
เอา เอาเอาเข้าพร้อมกันนะเดี๋ยวเองขี้โกง
ไอ้เชียดิมุ่งมุ่ง นี่
เฮ้ย
มุ่งเหรอ <laughs> มุ่ง
ลิ้นเองลิ้นเอง
วิ่งข้ามมาแบบ
เดี๋ยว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 
จอด
เฉยๆอะ เฉยๆว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาจากไหนเนี่ย เชียนี่
เองแม่ง
อืม
เฉยๆว่ะ ไอ้ผู้อะ
<laughs> เฉยเฉย โอ้ย
เองเฟี้ยวใช่ป่ะเฟี้ยวแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพอตัวพอตัว โอ้ย มันกดชิปกันไม่ได้วะ ไอ้หนุ่มหัวโล้นเฮ้ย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 เห็นพายุอยู่แถวนั้น
เฮ้ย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 
<laughs> โจยเก่าโจยเก่า
ไอ้ขวา มาดิมาดิมาดิ
นี่
ใครเองใคร
นี่ อุ้ย
นี่งานี่งา
อุ้ยอุ้ย
นี่งา นี่งา
นี่
อุ๊ยอุ๊ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ผมโดนไฟไหม้
ไฟไหม้เหรอดับไฟให้ อืมดับไฟให้
เฉยๆว่ะเฉยๆว่ะไม่เห็นเจ็บเลยอ่ะ
อุ้ย
ไม่เห็นเจ็บเลยทั้งนิด
อืม
ไม่เจ็บเลยทั้งนิด
อุ้ย
โอ้ยไม่เห็นเจ็บเลยทั้งนิด
เอ้ยไม่ถึงนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รู้เรื่อง รู้เรื่อง เพิ่มเลือดแล้วค่ะเพิ่มเลือด
นี่
แล้วก็เอาแล้วก็ตายแล้วก็ตาย ซื้อลิ้นใหม่เดี๋ยวซื้อลิ้นใหม่แป๊บรอแป๊บ
เลือดเลือดเลือด อืม
คาราโดลิ้นไม่ขาดเลยอะ ลิ้นอินแฟต
เรียบร้อย ปึ๊บ
หัวโล้นหัวโล้นโล้นหัวโล้นโล้น
<laughs>
หัวโล้นโล้นหัวโล้นโล้น
มาไอ้หนุ่ม อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใจเป็นหมื่นล้านคำเนี่ย
มาถึงก็โดนที่ไหน โอ้ ไอ้ของที่ยน วู้ นี่ ทำไรทำไร
ไม่เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
จะเลียหน้าเขาหน่อย
อุ้ยอุ้ย
หนีลุม ลุม
เอ้ย
ลุม
เอาไปแดก
โดนโดนอุ้ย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 
พี่อยากดูอ่ะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกูไหนเราตายห่า
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง ต่อเนื่องเลยเดี๋ยวเราต่อเนื่องเลย
เฮ้ยเหี้ยกูตาย
โดนหมง เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เชี่ยร้อนโดนกูแน่เชี่ยร้อน
ไอ้พูดมาก
เชี่ยร้อนเชี่ยร้อน สัตว์เชี่ย
<laughs> แต่จริงเขาไม่พูดมากกันหรอก
เออรอรอแป๊บรอเลยรอเลย
เออเออ
วันนี้เราเทคลิ้นอ่ะ เล่นในบ้าไปเลย
โชว์เทคนิคการใช้ลิ้น เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่เกิดตรงนี้พอดี
นี่ตัวที่หนึ่งการใช้ตัวที่หนึ่งมัวแต่พูด มัวแต่พูดมุดอ่ะ
<laughs> สวัสดีเพื่อน
เพิ่มเลือดก่อนเลยเพิ่มเลือดก่อน ต้องบูทต้องบูทหน่อย ต้องบูทหน่อย
นี่
เฮ้ย ซ้ำฟันปลอมอ่ะโอ้โห
ใจฟันปลอม ฟันปลอม
ว้า ไอ้ลิ้นฟันปลอม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ของลิ้นนี้แม่ง
โอ้ย
งานเม
โอ้โหเหี้ยกระเด็น แล้วพี่มาแล้ว โอ้ยโอ้ย
อย่ามาแย่งอย่ามาแย่งอย่ามาแย่ง อย่ามาแย่งอย่ามาแย่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วกูไม่ตายแล้วกูไม่ตาย แล้วกูไม่ตายแล้วกูกลับมาเอาคืนแล้วกูกลับมาเอาคืน แล้วกูกลับมาเอาคืน ไปกู
นี่ไง <laughs> นี่ไง
แล้วกูไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไง เฉย
นี่ไง
โอ๊ยโอ๊ยโดนฟันหนีบฟันเหลืองด้วย
คอนโบ นี่ไงตบ
ที่ฟันโอ๊ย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  ได้อ่ะ เลือดเองแบบแค่แค่แค่เดินไปดีดนิ้วเองก็ตายแล้วอะเลือดที่เองเหลืออยู่อะ
เฮ้ย ให้มันโดนเถอะ อุ้ยอุ้ย โอ้โหอะไรคือกูลงมากูโดนมึงตบเนี่ย อืม
กระจอกไหม กระจอก เองมันแบบ ตุ๋ยด้วย
โดนกูซีเลงนะโดนกูซีเลง
อุ้ยทำ ตรงนี้มันนัวจังอะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เอ้ยเชี่ย
แล้วก็ตี
อยู่กลางดง
อุ้ย ตายว่ะ achievement อะไรอ่ะ
กิ้ง
เกม achievement ได้ตังค์ด้วย
เออใช่ได้ตังค์
เดี๋ยวก็ quest เหรอ มีมีทำ quest
โอ้โอ้
มา ลงชิ้นกูไปกินฝั่งลงชิ้น
สามแต้ม
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตุยดุยตุยดุย
ทีนึง
ตุยดุย่
อันแน
ตุยดุย ตุยดุยตุยดุยแล้วมึงอ่ะ อุ้ยอุ้ย
อืมอืม
อืมอืม อืมอืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ตุยดุย
อุ้ย อุ้ยตุ๋ยด้วยยังไม่ตุ๋ยด้วยว่ะ
อืม ไอ้เช่นนั้นเอาเลือด เฮ้ยเฮ้ย
โดนงับไปดิโดนงับไปดิ
เว้ ย คนอื่นมันมาแจมมาดี เจอ เทลลิ้นดำ
แล้วใครจะมาแจมเรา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 ไม่หวั่น เราไม่หวั่นเราไม่หวั่น เฮ้ยขอเลื่อนหน่อยเถอะ แล้วเราฟาดแม่งลงไปเลยเราฟาดแม่งลงเลย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย อ้อยบิน
อย่ามาตุยด้วย
ไปอีกต่อเลย
อย่ามาตุยด้วย
ตุ๋ยด้วย อุ้ย
ดูอย่าง ไอจูทำที่อะไรได้ ไม่หนีเหรอ ตุยด้วยยิบหาย
พลาดพลาดพลาด พลาดพลาดพลาด
ไอ้เหี้ย ตุยด้วย
เคยแจมเคยแจมไปไหมแจม
ตุยด้วย ตุยด้วยมึงอ่ะเอ้ยเอ้ยเชี่ย ตุยด้วย
เออ ลิ้นดำเหรอ เจอทำฟันหน่อยมา
นี่นี่นี่
ทำฟันหน่อยมา
เอ้ยเอ้ย
หืมเจอทำฟันหน่อยมาหืม
อืม
นัวนัวนัว
อืม
นัวเกินนัวเกิน
อืม
เฮ้ยฟิวฟิวฟิว อืม นี่ต่อไปแพงวะ
แปดร้อยมั้ง อุ้ย
มึงใคร
ตุยดุย เฮ้ย
ไม่ทำ
อืม
ไม่ทำจริง นะดูไม่ทำปุ๊บ
กระเด็น
โอ้โห แค่กูนอนก็พอแรงแล้วให้กูกระเด็น
skill กูโดนหัก
งับแม่เขาเลย กูลงมาใส่ต่อ
เออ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 โอ้ย
โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิโดน ทำฟันไหมจ้า
ตามจ้า ตุยดุยเอ้ยเฮีย ไม่รู้จักมองไม่เห็นละ
โดนไปดิ
เฮียนี่ เฮียนี่
อ๋อ
เฮ้ยก้อนดำมาแต่ไกลเลยว่ะเฮีย เฮียกูลิ้นฟ้าเว้ย
มาดิก็มาดิก็มาดิ
อืม อืม
เจอลิ้นฟ้าเป็นไงล่ะ เพิ่มเลือดแล้วเราเพิ่มเลือด
อืม
ขอเรียกหัวโล้นหน่อยได้ปะขอเรียกหัวโล้นหน่อยได้ปะมองเห็นปะมองเห็นอะไรปะมองเห็นอะไรปะมองเห็นอุ๊ยอุ๊ย
เออ เอ้ย เอ้ย ไปไหนอ่ะ
ดำน้ำเล่นดู
อ๋อดำน้ำเล่นอยู่
ดำน้ำเล่นดูมีอะไรทำ มาเราลิ้นฟ้าเหมือนกันอ่ะ
อุ้ยเฮียดำน้ำเหมือนกัน
รู้สึกกระจอก
ดำน้ำเล่นอยู่ ไอ้นัวเดี๋ยววะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ก็โดนแล้วน่ะโดนแล้วเมื่อกี้โดนแล้วก็เหมือนจะเจ็บ
วู้เอ้ยเฮียโดนพายุ
หน้ากูปิวเลย
เอา เวน ลงไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำเหี้ยอะไร <laughs> ทำเหี้ยอะไร
นี่
เออ เออ
หัวโล้นรังแกคนหัวโล้นรังแกคน ไอ้โหลน
ไอ้ยกูกูตีได้อยู่กู
ไอ้โหลน ไอ้โหลน
กูตีได้อยู่ ว้าวเอ้ยเหี้ยแม่งไม่โดน
ไอ้โหลน
นี่ ไอ้เหี้ย
นั่นแน่
หุ่นยนต์หุ่นยนต์
นั่นแน่
หุ่นยนต์เหรอ
เอาจุ๊บ
อืมอุ้ยตกใจ ฮึบ ทำเหี้ยอะไร ทำเหี้ย ทำ ทำเหี้ยอะไร ซึ เฮ้ยจอยเลยกูจอยเลยโบทจอยมาเออ โอ้ยอ๋อสุ่ม
สุ่มหมอ
เหี้ยแล้วแล้วกูได้ลิ้นอะไรวะเนี่ยแบดดี้
กูก็แบนดี้ เฮ้ย
แบดดี้แบดดี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ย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 
โอ้ยโอ้ย
นี่ไง <laughs>
โอ้ฆ่ากันได้ เพื่อน มาด้วยกันแท้
อืมมาด้วยกันตัวอันตราย
ๆอุตส่าห์มาด้วยกันแท้ๆ เล่นด้วยกันมาตั้งนานเราไม่รักกันตอนไหนวะเพื่อน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย อืม อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยกด skill ไม่ทัน อืม โอ้ยเหี้ยเอ้ยนิดเดียว
เหี้ยโทษทีเหลี่ยมกูเยอะกว่าดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไหนอ่ะไม่โดนนะเราแค่ วืดดิวืดดิ
เอ้ย นี่ไง
เออเออเออ
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ
วันนี้อ่อนให้เราสู้ไปเยอะแล้วไงเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยจอยเลยกู
จอยดีจอยดี
เราอย่าเพิ่งสู้กันโอเคไหม
อืม
อุ้ย
เราไปเอาคนอื่นก่อน
มึงได้อะไรกูได้เหล็ก
นั่นแหละ สติล
เออ
เพราะมันเหมือนกันทั้งแมป
อ๋อเหมือนกันทั้งแมป อย่าเพิ่ง สู้กัน มึงใครมึงใคร อย่ามาตุยตุยกู อุ๊ย เอาตัวหลัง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 
มัน
<laughs>
ทุกวันเนี่ยมันทำให้กูรู้ว่าโลกมันเหลี่ยม
เหลี่ยมก็คือฝีมืออย่างหนึ่งไงเพื่อน
เด็ก ไอเด็กเหี้ย มี แล้วบอกแล้วบอกเอาตัวหลังแม่งฆ่ากู
ก็จะ skill ช่วยแต่ไม่รู้ว่าตัวมึงไงกูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่มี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 ข้อแก้ตัวสำหรับคนเหลี่ยม
<laughs> ตุยตุย
โอ้
ตุยตุย
อ่ะช้าวิ่งสิบปีว่ะเหี้ยโทษที
ว่าไงนะ <laughs> อุ๊ย
เหี้ย
นี่จะทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยโอ้กำลังเล็งอยู่
อืม
ห่างๆกันสักพักห่างสัก อ๋อ
นี่ นี่
อยู่ไม่ได้เข้าไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย เฮ้ย skill นี้ใช้ยากว่ะ อืม เฮ้ยเชี่ยไม่ถึง โอ้แย่
ไม่ไม่ของกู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 อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เออ สองตัวนี้แหละจะเป็นมึงคนเดียว
ไม่เถอะ
เออ
มันช้าก็บอกอยู่ว่ามันช้าดิเยอะต้องใช้เวลาอีกนาน มันจะฆ่ากูอะ
ทำที่อะไร
ใช้เวลาอีกนาน ล็อกหลบ skill ไง
เฮ้ย
แต่
เฮ้ย
มันใช้เวลาอีกนานก็บอกอยู่ มันใช้เวลาอีกนาน
อืม นี่ไงล่ะ <laughs> skill พี่มันแรงน้อง
เราอ่อนให้ไงพอดีพอดีมันแบบเห็นว่าเองอยากได้ร้อยตัวแล้วอะไร
นี่ เฮ้ยโดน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 
เออ
โดนโดน
มาดิ ทอร์นาโดมึงออกมาสักแป๊บนึงได้ไหม อืม
โอ้โห อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนายเราจะไปแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงเรายังอยู่ไง เรายังรอด
เรานารอนายอยู่ข้างหน้าเรา เราเวลารวมกันเออ
อุ้ยอ๋อไม่ขัด
ทำงานแล้ว
ขัด skill ขัด skill กูเยอะมาก
ชื่อเราขึ้นบอร์ดปะ
อ้าวแล้วอยู่ดีคนหายไปไหนหมดเลยอะ
อยู่ล็อบบี้ท่วมเลยเพื่อน มัน มันไม่เห็นเราเข้ามันก็เลยไม่เข้า
อุ้ยหน้าส้นตีน
เฮ้ยเรียบร้อยนี่เรียบร้อยนี่เรียบร้อยนี่ สวัสดีฮะ
ไปเราก็จะมาลากันด้วย
ลากันด้วย ถ้าเต้น
<laughs> มึงบอกเลยว่า
เฮ้ยมีท่าเดียว
มึงกดดิบอกก็บอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กันด้วยนะฮะ บ๊ายบาย
<laughs> กูให้มึงพูด โอเคครับผม บ๊ายบาย ไว้มาดูใหม่
โอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ